หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง สมัยเมื่อกระผมไปรบชายแดนด้านหาดเหล็ก เจ้านายสั่งให้ทำบังเกอร์ป้องกันลูกปืน ไม้หายาก ผมก็เลยใช้ไม้ที่วัดหาดเหล็กเอามาทำ แต่วัดนั้นพระไม่มีเพราะทนลูกปืนไม่ไหวไปหมดเลยอ๋อพระก็กลัวตายเงี้ยนะ อ่าก็ผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
ไม่มีพระองค์ไหนกลัวตาย
อ้าว
ไม่มีพระกลัวตายไม่มี มีแต่คนที่บวชพระมันกลัวตาย
อ๋อ โอ้โห
เออ
ลึกซึ้งนะภาษาไทยนี่นะ
อ้าว คำว่าพระแปลผู้ประเสริฐหมายถึงว่าพระโสดาบันขึ้นไปเป็นธรรมะสูง ไม่น่าโง่
ครับครับครับ ศึกมานานแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ที่จะเรียนถามก็คือว่าเราไม่ได้เอาไม่ได้รับอนุญาตจากพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์ไม่มี อย่างนี้จะเรียกว่าเป็นการทำลายของสงฆ์หรือเปล่าและจะมีบาปกรรมอย่างไรหรือไม่ขอหลวงพ่อแนะทางออก
เขาไม้อะไรนะ
คงจะเป็นไม้ที่วัดอาจจะเป็น
ไอ้ต้นไม้ใช่ไหม
อืม
ต้นไม้หรือไม้ท่อนไม่อะไรยังไม่บอกว่าชัดเลยจะตอบเนี่ย
ไม่มันมันอาจจะเป็นไม้ทอดเอามาทำบังเกอร์ก็
เออไม่ท่อนก็ไม่แน่เราไปถามผีก็ดูกันแล้วกัน แต่เราไม่ได้ไปไหนอยู่แถวนั้นนะมั้ง
ครับก็อยู่ในวัดแต่ทำบังเกอร์ในวัดนะ
แต่ว่าเออทำมันก็เห็นพระอาศัยบนเรื่องราว
ครับอ๋อ
พระหลบภัยไปเลยไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อน
ครับครับหมาย
ยังไม่ถือว่าเป็นการขโมยของของสงฆ์นอกสถานที่
ครับ
ยังปรับไม่จะโทษไม่ได้นะ
ครับครับความจริงแกก็เจตนาป้องกันประเทศชาตินะ
ที่ยังกล้าพูดลุงมา
นะ
ลุงมาบอกยังปรับโทษไม่ได้
โอ้
แต่ฉันเองหาทางออกไม่ได้แล้ว
ครับอยู่อยู่เสาต้นนี้เปล่า
ใช่ไหม อ่า
ลุง ยังไงยังไงก็
อยู่โคเรีย
ลบตัวออกไปเยอะๆโอ้ โอ้โหเสียยกทรงเลยเถอะ เอาเป็นนั้นว่าลุงมาแต่อย่างนี้ก็สบายใจแล้ว
เออนึกหาทางออกไม่ได้เขาถามแบบนี้ถ้าเป็นของสงฆ์จริงมันต้องมีโทษ เลยเจตนาเขาไม่ได้ไปไหนฉันหาทางออกไม่ได้ลุงท่านเลยบอกมาว่าจะปรับโทษไม่ได้
เอ๊ะ ทำไมลุงนี่ปัญญาเก่งกว่าหลวงพ่อได้
นะอย่าลืมว่าท่านเป็นลุงนะ
อ๋อ
ลุงน่ะโตกว่าพ่อนะ
โอ้ ใช่ใช่เกิดก่อนอาบน้ำร้อนก่อนนะ
แหมไม่น่าโง่แบบยกทรงเลย
อย่างนี้ไม่อยู่วัดไม่ได้ แต่ที่จริงต้องออกมาเพื่อกตัญญูกตเวทีนะ
แน่
หลบไปเลย
เจ้าศาสนานี่ยังหมดคนบวชใช่ไหม
ครับครับครับ
ไปสร้างลูกบวชพระ
ครับ ครับครับจะได้สืบแทนกัน